อู้นกเต็มเลยข้างหน้า เด็กๆหันหน้ามาแล้ว
อยากกินนกว่างั้น
ไปค่ะ ซื้ออาหารให้นกกัน อาหารนกจ้ะไม่ใช่อาหารคน ซื้ออาหารนก ไปจ้า อาหารนกไหนอาหารนกเอามาดูดิ
กากไก่
อ๋อมันเป็นอาหารของเราก็ได้นะ
อย่าไปกินนะกินไม่ได้นะ
<laughs> แต่มันกินไม่ได้นู่น ชิดซ้ายลูกชิดซ้าย ชิดซ้ายฝั่งนี้ เปียโนเดินไปฝั่งนี้
มันต้องโยน
เอ้า
มาน้องแม่อุ้ม
โอ้โหมันกระโดด
น้องแม่อุ้มดูไหม
เปียโนดูนะ
มาแม่อุ้มดูมา
เปียโนดูนะ
อื
ดูนะดู
ม
ดูนะดูนะ
ข้างล่างก็มี
ได้ไหม
ได้ได้มันคาบได้
ได้เหรอ
แม่ข้างล่างก็มี
ข้างล่างก็มีค่ะ
ไปโนอย่าไปโยนหงายหลังไปหาคนอื่นเขานะ เอาเอาเอา
อ้าเก่งมาก <laughs> โยนไปไกลๆหน่อยดีโลกมันเสียว
ได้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  พ่อทำให้ดูดูนะ อ่าดูนะเปียโน
มีไหมไม่มี
โอ้ไม่ได้ไม่มีใครโดนเลย
ไม่มีตัวไหนเห็น กลางขา
อ่าได้
เอาอีกเอาอีกไม่ถ่ายไม่ถ่าย
โอ้ยได้ได้ตัวนั้นได้ โมนายโยนไหม
โมนายโยนไหมโอ้เสียวอ่ะโมนายโยนมาหาแม่ทำไงนะโยนไปข้างหน้านะ อาหยิบ คว้างไปคว้างไปข้างหน้า
โอ้
ว้าวได้ด้วยไอตัวนั้นได้ด้วยเอาใหม่
ไอตัวนั้นได้
เปียโนจับแล้วหยิบโยนนะลูกไม่งั้นมันจะเฉี่ยวมือนะ
ไม่เพื่อนไปหมด
โอ้ คาบเก่งจังเลยอ่ะ
โมนาอีกเหรอ
อย่าให้มันเห็นในถุงนะเดี๋ยวมันจะคาบเอาเปียโนอย่าให้มันเห็นในถุงนะลูก
ซ่อนไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อน ซ่อนไว้ก่อนไปโน่ถือดีๆถือดีๆยกขึ้นยกขึ้น
อ่ะรีบหยิบโยนโยน
มาไปเลย
อ้าวเฉี่ยวหัว
ปลาปลา
นก อ้านกนี่นกนกบินบนหัวเรา
ครับ
อยากให้อยาก
อ่า
เอาซ่อนไว้เอาซ่อนไว้โยนโยนรีบโยน
น้องน้อง เออโยนไปตรงนั้น
โอ้ย
ดูพ่อ พ่อพาไปล้างมือใช่ไหม
ไม่มีผ้าเช็ดนะ
อ้าว
โอ้ <laughs> นกเยอะมาก
ไปล้างมือกันไป
ค่ะวันนี้น้องเปียโนมาเที่ยวที่บางปูนะคะ
บางปูมีอะไร
มีนกอย่างเดียวไม่มีปู
<laughs> ไปกันเลยป้า พ่อดูรถให้ลูก
ไปเลยเดินไปเลยเดี๋ยวพ่อพาไป
เดินไปเดินไป
ไปดูข้างในก่อนดีกว่าปะ
นกเยอะมากทุกคน พระอาทิตย์กำลังตกสวยมาก มีน้องหมาด้วย แม่ว่าชิดขวาหรือชิดซ้ายดีกว่านะกลางถนนรถมาค่ะเปียโน เอาฝั่งนี้ ตรงนี้ไหมค่ะ ยืนตรงนี้ก่อนปะ ข้างในไป เด็กๆชอบไหมคะ มันมีอะไรบ้างคะบางปูสรุป
มันมีนกอย่างเดียวค่ะ
หรอ
แต่ไม่มีปู
ไม่มีปูเหรอคะแล้วทำไมมันตั้งชื่อบางปู
ปู
อุ้ยตรงนั้นอ่ะมันจับกัน ขาวมากเลยอ่ะ จ้าเด็กๆสนุกไหมคะ
ตอนนี้ขอไปเข้า
ไปเข้าห้องน้ำเหรอคะ ไปเลย ข้างในเป็นร้านอาหาร มีอะไร ผลไม้ โอ้สตรอเบอรี่ก็มี
พาหนูไปที่ที่เป่าฟองหน่อย แม่พาหนูไปที่
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ เข้าห้องน้ำกันเลย หันหน้าไทางนี้ลงมาทางนี้ หันหน้ามานี่เปียโน อ๋อเปียโนฟองใหญ่ ว้าวว้าวเปียโนทำได้ด้วย นี่อะไรน้องจับเลยลูกฟองใหญ่เอาทำให้น้องจับแล้วทำให้น้องจับไปให้น้องจับ ว้าวน้องเวลาเดี๋ยวเข้าตานะน้องทำไปดีหนีต่อลูก นี่ลูก เออระวังเข้าตาระวังเข้าตา ว้าว <laughs> อุ้ยลูกใหญ่มาก <laughs> ฮะ อ๋อ ไหน
อ่ะโมนาโมนา โอ้
<laughs> ว้าว <laughs> ว้าว ว้าว เป็นโนมา ระวังโดนคนลูกโดนคนข้างหลัง ดูด้วย ว้าว ไหนน้องโมนา น้องโมนาทำเป็นไหม
Thank you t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 hank you.
<laughs> หมุนหมุนกดแล้วก็หมุนค่ะ เป็นโนอย่าทำแรงลูก โดนหน้า ว้าว นี่นี่นี่มา ทำตรงนี้เลยอ้วน ให้เห็นนกนี่มาทำตรงนี้เป็นโนมาทำตรงนี้
ไม่มีแรง
อ่า อ่าพี่เป็นโนเอามาให้น้อง อ้าว ว้าวว้าวว้าว ลูกใหญ่มาก <laughs> เปียโนระวังคนข้างหลัง
เอาใหม่โมนาเอาใหม่ เขายังไม่ถนัดเอาใหม่เอาใหม่ ได้อยู่ให้เขาเล่นกันนะ
ได้ได้ โอเค ทำพร้อมกัน
เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ไม่ไม่เป็นโนทำอ่าอ่าโอเคโอเคได้ได้ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นั่งเลยลูกนั่งเลย
โอเค
ค่อยดู
ว้าว ว้าว เอาน้ำอะไรคะ
ยกยกดูได้เลยครับ ยกดูได้เลย
อ่าระวังตรงนี้ เช็ดค่ะเช็ดเช็ดเสื้อตัวเอง ไหน โมนาเห็นนกก็เปล่าว้าว เจ้านก
เจ้าหนู
เจ้านก
หนู
ว้าว
เฮ้ยแม่นกไปตรงนู้น
ดูสิมันบินนู่นเลย ว้าว ดูมันกำลังบินมาแล้ว ว้าวนกเยอะมาก สวยจังเลย